รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อยากรู้เรื่องจักรยาน เปิดดู Bike Guru
ไม่ว่าจะเสือบ่อซุปเปอร์เขาจักรยานแม่บ้าน fixed gear หรือ touring จักรยานอื่นๆเขาดูแลกันอย่างเราจะเลือกซื้อกันแบบไหนจักรยานที่เหมาะกับตัวเรา
โอ้ Bike Guru มีคำตอบ โอ้ร่างกายแข็งแรงเพราะเราปั่นโอ้ ลุยทุกเส้นทางไปด้วยกัน
เส้นทางไปด้วยกันนะ
อ้าวอยากรู้เรื่องจักรยาน เปิดดู Bike Guru
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการ Bike Guru ครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปเรียนรู้เรื่องราวของจักรยานครับคุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้จักรยานนั้นมีความน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคนนิยมปั่นกันมากขึ้นแต่จริงๆแล้วมันมีอยู่ที่หนึ่งครับที่ผมอยากจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสที่นี่เรียกว่าบ้านจักรยานครับแต่ว่ามันเป็นยิ่งกว่าบ้านจักรยานมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากกว่าจักรยานครับตอนนี้ครับผมอยู่กับอาจารย์ทวีไทยบริบูรณ์ครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเชิญครับ
อาจารย์ครับอย่างที่นี่ ขึ้นชื่อแล้วว่าบ้านจักรยาน
ครับ
คนที่มาอย่างผมเข้ามามีโอกาสได้คุยกับอาจารย์ก่อนแต่จริงแล้วเรื่องราวมันมากกว่าจักรยาน ทำไมอาจารย์ถึงรวบรวม เรื่องราวต่างๆไว้ณที่นี่ครับ
ก็เพราะหนึ่งมันเป็นบ้าน บ้านที่เราพักอาศัยบ้านที่เราอยู่กินนอนแล้วเติบโตกับมัน เอ่อเราอาจจะมี หมาสักตัวหนึ่ง แมวสักสามตัวมีต้นไม้สักห้ากระถางหกกระถาง แล้วก็อาจจะมีเป้าหมายคือตัวจักรยานที่มันมีอยู่
ครับ
แล้วเราก็รวบรวมหามันเข้ามาตามวาระต่างๆที่ มันพึงเกิดพึงมีได้ในยุคสมัยที่เราเราดำรงอยู่ครับ
ครับผมได้คุยกับอาจารย์อาจารย์ เป็นมาหลายอย่างมากเป็นอาจารย์ด้วยทำธุรกิจส่วนตัวด้วย
ครับ
เรื่องราวต่างๆมันมีส่วนที่ทำให้อาจารย์สามารถรวบรวมจักรยานมาจากหลายๆพื้นที่ไหมครับ
อันนั้นก็เป็นหนทางหนึ่งเพราะว่าหนึ่งสิ่งสิ่งที่เราเราจะทำเนี่ยคือผมไม่ได้ทำ ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ หรือไม่ได้มีอาชีพทำพิพิธภัณฑ์หรือไม่ได้ทำพิพิธภัณฑ์เป็นอาชีพ
ครับอย่างผมเดินเข้ามาครับอาจารย์ก็จะมีจักรยานเป็นทรงแบบโบราณหลากหลายเลยจริงๆแล้ว มันระบุได้ไหมครับอาจารย์ว่าแบบนี้คือจักรยานโบราณจริงๆหรือว่าเป็นใหม่ที่ทำเหมือนเก่าอะไรแบบนี้ครับอาจารย์บางทีคนเรามันแยกไม่ออก
เออ ถ้าเรา เลี้ยงช้าง
ครับ
เลี้ยงหมา เลี้ยงแมวเลี้ยงอะไรต่ออะไรเนี่ยเราก็ต้องรู้พืชพันธุ์ของมัน
อืมครับแล้วก็มาเป็นจักรยานนี่อาจารย์ ตั้งใจศึกษาขนาดไหนครับ
คือผมไม่รู้เรื่องจักรยานเลยผมรู้รู้จักรยานเหมือนกับคนที่เขารู้นั่นแหละ
คือ อ่าฮะ
เอ่อเมื่อผมเรียนชั้น มัธยมสาม
ครับ
พี่ชายตั้งกติกาว่าถ้าได้ขึ้นมัธยมสี่ห้าหกอะไรไปแล้วเนี่ยก็จะซื้อจักรยานให้คันเพราะตอนนั้นใครๆก็มีจักรยาน
ครับ
ในหมู่คนที่มีมีสตางค์เนี่ย ถึงจะมีสตางค์พ่อก็ไม่ซื้อจักรยานให้เพราะว่ามันมันมากเกิน
อืม
จักรยานหนึ่งคันมันแลกทองสามบาทกึ่ง
ตอนนั้นเลยเหรออาจารย์
อ่า มัน อ่ามันสามร้อย สามร้อยห้าสิบบาทประมาณนั้นแล้วกัน
ครับครับ
คูณไปสามบาทกึ่งมันก็เป็นเงินพันกว่าบาทหรือแลกข้าวเปลือกห้าเกวียน
อืม อืมเท่ากับทองสามบาทนะที่อาจารย์บอกนะ
แล้ว ถูกต้อง สามบาทสามบาทกึ่งด้วยซ้ำ
อืม ครับ
คือปีหนึ่งห้าเนี่ยมีใบเสร็จที่ปรากฏอยู่นั้นนะ คุณจะซื้อลาเล่ได้หนึ่งคันก็แค่พันเจ็ด ในสมัยรัชกาลที่ห้า ในหลักเขามีประกาศในหนังสือ ในราคาลดแล้วชนิดแผ่อก
แปลว่าอะไรครับอาจารย์
ก็ คือหมายความเปิดใจแล้ว
อ๋อ
อ่าก็คำโฆษณาของคนสมัยเก่า
เออ ราคาแบบเปิดใจเลยสมัยก่อนใช้คำว่าแผ่อกอ่าฮะ
อืม แผ่อก ในราคาแผ่อกแปดสิบห้าบาท
ครับ
คือในรัชกาลที่ห้า
อืม ครับนั่นคือจักรยานตอนนั้น
เออ ตอนนั้นที่เข้ามาในสยามครั้งแรก
ครับ ครับครับ
ไอ้สิ่งเหล่านี้น่ะมันเป็นประวัติศาสตร์
ครับ
เหมือนเราย้อนไปยุคสมัยต่างๆที่มันเลยเลยมาแล้วแล้วทุกคนก็จะไปหาแบบนั้น
อืม
จะเอาแท้
ครับ
เริ่มก่อนคนที่มาที่นี่ก็อยากได้จักรยานแท้ๆ
อืมฮึ
เอาเอาแท้หมดเลยนะ ถามว่าเท่าไหร่ผมว่าแปดหมื่นก็ยังยังไม่ไม่เจอ
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าคุณจะต้อง เริ่มจาก อ ของที่ ซื้อมาวันนี้แล้วบรรจุห่อทันทีแล้วรออีกร้อยปีมาเปิดอ่ะ
อืม
สิ่งที่เสียก็คือ ยางเสีย
ครับ
ลมหมด
ยังไงก็ไม่แท้แน่นอนเลยตรงนี้แต่ยาง
มันไม่แท้สองอย่าง ผมพูดแล้วคนก็หมั่นไส้อ่ะเพราะว่าผมบอกยางก็ใช้ยางไทย
ฮะ ฮะ
ลมก็ใช้ลมตลิ่งชันไม่เห็นใช้ลม ลิเวอร์พูลเลยหรือ
<chuckles>
เบอร์มิงแฮมเลยไม่มีหรอกใช่ไหมเพราะนั้นหนึ่งมันมันเริ่มไม่แท้แล้ว
ครับครับ อืมฮึ
อันที่สองก็คือไฟกระดิ่งอะไรสิ่งที่ประกอบต่างๆเนี่ย
ครับ
มันก็กลายเป็นว่าถ้าเป็น Make in England ก็คิดว่าใช่แล้ว
อืม
มันมีการประกวดกันแล้วมันก็มาย่อผมว่า ทำไมคิดว่าแน่จริงทำไมไม่ไปตัดสินผมบอก ผมไม่ตัดสินหรอกเพราะว่าผมตัดสินไม่เป็นผมไม่รู้ว่าจักรยานอันไหนแท้
อืมฮึ
แท้น่ะมันเป็นยังไงแต่แท้ในนิยามของผมเนี่ยมันจะต้องยางแท้
อืม ครับ
สอง ลมแท้
อืมฮึ
มันเป็นไปไม่ได้สองอย่างสามและอื่นๆที่มันมันมากมายที่มันผุพังสลายไปตามกาลเวลา
ครับ อืมผมเห็นจักรยานเก่าๆแบบนี้อาจารย์ก็ ขายด้วย
ผมขายทุกอย่างอะที่มันมีเพราะว่ามันมีไว้สำหรับขาย
อือฮึ คือตอนซื้อมานี่คือก็ซื้อมาตามสภาพที่เราเห็น อาจารย์ก็ต้องเอามาทำนุบำรุงมันเหมือนกัน
บางอันมันก็ไม่ทำนุบำรุงคนเขาจะซื้ออย่างนั้นก็ซื้ออย่างนั้นขายไปแล้วแต่โอกาสแล้วแต่จังหวะแล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนที่เขาเขาเข้ามาซึ่งมันไม่เหมือนกันหรอกครับ
อ๋อ ครับอาจารย์ครับ อย่างจักรยานเก่าๆแบบนี้ ดูแลมันยากไหมครับ บางคนอย่างที่อาจารย์บอก ก็ซื้อไปจอดยางแบนอะไรแบบนี้ฮะ มันต้องดูแลยังไงบ้างสำหรับคนที่จะเล่นจักรยานเก่า
คุณสระผมบ้างไหม คุณเปลี่ยนเสื้อบ้างไหม
อืมฮึ
มีคำพูดอันหนึ่งคือใช้เขาก็ต้องดูแลเขา
อืม
อืมแค่นั้นแหละ
ครับ
เออเพราะนั้นถ้าคุณต้องการ แค่ต้องการ ไอ้ความต้องการนั้นมันก็หมดเมื่อตอนที่คุณจ่ายเงินแล้วได้มันไปแล้วจบ
อืม ครับ
แล้วต่อไปมันก็คือศพอ่ะ คือมันคุณไม่ได้อะไรแต่ถ้าคุณรู้คุณค่า เอาไปทำอะไรที่มันอย่างน้อย หนังสือบ้านและสวนที่ออกมามันก็มีมุมจักรยานให้เห็นคนก็เออนี่สวยว่าเอาด้วยเอาด้วยเอาแบบนั้นแหละเอาอย่างเงี้ยแพงเท่าไหร่เอามาเลยไม่เป็นไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ ครับผม อ่ะอย่างมาในบ้านจักรยาน แน่นอนหนึ่งมันมีจักรยานแหละ แต่นอกเหนือจากนั้น ผมเห็นว่ามีหลายๆอย่างด้วย มีสะสมขวด น้ำอัดลมบ้าง มี ยาหม่องอะไรแบบนี้บ้างอาจารย์
ก็เหมือนกับอย่างที่บอกอ่ะ คือคุณต้องกินอาหารหลายอย่าง
อืม
แต่ละมื้อ
อืม
กินน้ำพริกน้ำปลาพอน้ำปลาได้ยังต้องเรียกเอามะนาวอีกอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์ครับ อย่าง สมมุติว่าของที่ที่นี่ครับ รับซ่อมในส่วนของจักรยานเก่าๆด้วยไหมครับอาจารย์
เออผมรับทำโดยที่เอางานเหล่านั้นนะให้กับ เอ่อลูกน้องผม
ครับ
คนที่เขามาร่วมงานหรือตัวเราเองเราอยู่ว่างเราก็ทำ
ครับ
เพราะเราก็คือคนงานอ่ะมันต่างอะไรถ้ามือเราจะเลอะ
ครับ
ผมอยู่ว่างผมก็ทำต้นไม้ทำอะไรแต่อะไรไปในสิ่งที่เป็น แล้วเราดีใจที่คนเข้ามาเขาบอกโอ้ยนี่รถผมเหรอ
ครับ
เออเขายกมือไหว้บางคน มา คิดเงินสมมติว่าเอ่อร้อยแปดสิบ
ครับ
เขาก็ให้สองร้อยผมบอกผมไม่เอา
อืม
เราเราไม่ใช่คนเก็บของตกแล้วเที่ยวไปคืนของคนอะไรเงี้ยบางบางครั้งเราเก็บอะไรได้เราก็ไม่ได้คืน
ครับ
ก็ไม่คืน
ฮะ
เช่นเราเก็บน้ำฝนได้เราก็ไม่รู้จะไปคืนเทวดาที่ไหน
มันอยู่ที่มันอยู่ที่ของที่เราเก็บได้ด้วย
เราก็เก็บไว้ใช้ ไม่เสมอไปหรอกเพราะว่าหลายอย่างที่เราเรา
ฮะ
เรามีวาระที่ที่ควรเป็น
ครับ
แล้วเอาอะไรมาวัดล่ะก็เอา
อืม
เอาความเหมาะสมควรอายุอะไรต่ออะไร
อืม
เพราะมันจะใช้เวลาตรงที่เราเป็นนะเรามีเนี่ย
ครับ
เออผมมักจะบอกคนที่คือใครที่เขาได้คุยกับเราเขาจะได้รับประโยชน์ไปนะ
ครับ
โดยที่ที่เราไม่ได้คิดว่าเราเป็นเป็นผู้รู้หรืออะไรแต่ว่าเราเป็นผู้ที่ผ่าน
ครับ
เห็นแล้วมีจบแล้วแล้วแล้วก็
อืม
เจริญงามในสิ่งที่มันเป็น แล้วพอควรกับมัน
มาในส่วนของจักรยานบ้างครับอาจารย์ครับ อย่างคันคันหนึ่งสมมติว่า คนที่มีจักรยานเก่าๆสไตล์แบบนี้ที่ซื้อของอาจารย์ไปบ้างหรือเขามีของเขาเองเนี่ยนะครับ เอามาให้ที่นี่แบบซ่อมแซมดูแลได้ไหมครับอาจารย์
ผมก็รับทั้งนั้นแหละ
ครับ
ไอ้อันนี้ก็มาชนิดที่ดูไม่ได้เลยแล้วเราก็มาทำให้เขา
คือตอนแรกมาไม่ได้เป็นสภาพแบบนี้เลย
ไม่
มีตอนแรกมาสภาพเป็นยังไงครับอาจารย์อย่างคันนี้
คือ เอ่อหนึ่งเบรกหลุด
อืม
แล้วก็ไอ้ไอ้จานโซ่อะไรต่ออะไรก็เสียหายเราก็บอกว่า เออ จะเขียนรายการให้เขาดูว่าซ่อมขนาดนี้นะ
ครับ
วงเงินขนาดนี้ไหวไหมถ้าไหวก็ทำนะ
ครับ
หรือถ้าเราจะทำมากเกินกว่านั้นก็บอก
อืม
แต่บางอันเราก็ บอกเขาอย่าทำเลยเพราะว่ามันแค่อย่างเงี้ยมันไม่ดีกันนี้หรอก
ครับ
เออเพราะว่าเราไม่ได้ปรารถนา
อันนั้นคือดีที่สุดแล้วจะได้แค่นี้แหละ อย่างนี้เหรอฮะ
ที่จริงมันดีได้มากกว่าแต่ว่าเราไม่อยากบอกเขาอย่างเช่น
อืม
เพราะเรารู้ว่าเขาก็ไม่ได้ดูแลหรอก
อ๋อ
อืม อย่างเช่นเบาะอย่างเงี้ย
ครับ
ควรเปลี่ยนไหมบอกไปเปลี่ยนทำไมเสียตังค์คุณเปลี่ยนก็ได้ของผมมี
อืมฮึ
อันละหมื่นเอาไหม
อืมฮึ
เสร็จแล้ว ก็เท่ากับเราก็หาเงิน เราอยากได้ของเขาเกินเหตุเกินเกินควรเพราะเขาเนี่ยมันไม่เหมาะจะขี่ไอ้รถที่อานอันละหมื่นหรอกเพราะ
อืม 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 ครับ
เขาเหมาะควรอย่างนั้น
ครับ
เช่นคนอยากกินก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
เขาก็กินก๋วยเตี๋ยว
ครับ
เขาไม่ได้กินหูฉลามหรอก
อืม
เราก็ไม่ได้ดูถูกว่าวันหนึ่งเขาจะต้องกินหูฉลามได้เหมือนกัน
ครับ
เออทำไมไม่ไม่แนะนำให้เขาปรุงล่ะ
ฮะ
ก็นั่นแหละคุณต้องรู้เอง
อืม
คุณต้องต้องเรียนรู้เอง
อาจารย์ก็ต้องดูว่าจากคนที่นำจักรยานเข้ามาที่นี่ เขา เหมาะสมกับจักรยานเขาแค่ไหนแบบนี้ด้วยหรือเปล่าอาจารย์
คือบางทีเขามีแล้วเขาต้องการในสิ่งที่เขาต้องการ
อืม
แล้วเราก็มองเขาเราก็มองสภาพไอ้ที่มันมีเป็นตัวกลางอยู่เนี่ย
ครับ
ว่าเราจะทำได้แค่ไหน
อืม
แล้วมันควรจะสำเร็จแค่ไหนควรจะดีแค่ไหน
ครับ
เราก็แนะนำสิ่งที่ดีให้เขาเท่านั้นเองเราก็ไม่ได้
ครับ ครับ
ตั้งเกณฑ์อะไรกับมันมากมายไกลกอง
ครับ อาจารย์ครับอย่างจักรยานโบราณเนี่ยเบรกแบบนี้ครับอาจารย์เขาเรียกว่าเป็นเบรกแบบไหนผมมันไม่เหมือนจักรยานสมัยนี้อาจารย์
คุณเห็นคือนี่คือความต่างของยุคสมัยหนึ่ง
ครับ
สมัยก่อนมันรบกันด้วยหอกด้วยดาบ
ครับ
เดี๋ยวนี้มันใช้จรวดยิงกันแล้วมันกดคอมพิวเตอร์แล้วใช่ไหม
อืม ครับ
แต่ว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นวันนี้มันก็รับใช้คนปัจจุบันนี้คนที่มันกินฮอทดอกกินอะไรอะไรที่มันเป็นนั่นแหละ
ครับ
เพราะว่ามันต้องเป็นอย่างนั้น
ครับ
คุณจะเห็นเขาเขาต้องต้องต้องทำแบบนี้
ครับ
แทน
อืม
แล้วเสร็จแล้วเขาก็ต้องบิดมือ
อืม
จะเห็นไหมไอ้ไทเซปเนี่ยมันเกร็งละ
ครับ
ทำให้กล้ามเนื้อตัวนี้มันปวด
อืม
คุณจะต้องใส่ supporter
อ่าฮะ
เอ่อต้องใส่ไอ้กิ๊บใส่หมวกมันมีเครื่องแบบของมันเอาพูดง่ายๆแล้วกัน
ครับ ครับ ครับ
คือถ้า สมมุติว่าคุณ อยู่ๆแล้วคุณไปอย่างอย่างรถโบราณจะไปออกขี่กับเขาเนี่ยมันก็ดูกระไรอยู่ยกเว้นว่าจะโชว์นะแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นอย่างเนี้ย
<chuckles> ครับ ครับ
ถ้าคุณจับแฮนด์อย่างนี้
ฮะ
อกคุณจะผึ่ง เอ่อสัดส่วนไอ้ตัวนี้ผมว่าไม่ใช่ว่าไอ้นี่มันดีหรอกแต่ว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ที่เขาให้มาอย่างนี้
อืม ครับ อืม
ลักษณะสิ่งของเป็นแบบนี้เหมือนกระดาบอ่ะ
ครับ
ถือดาบแล้วมันก็มีไอ้ตัวกันกันการที่เขาจะฟันมาโดนมืออย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เออต้องกันยังไงก็มันมีส่วนป้องกันมีส่วนที่ทำให้แล้ว action มันมันจะเป็นแบบไหนอย่างไร
อือฮึ
แล้วมันก็เหมาะกับคนยุคนั้นแค่นั้นเอง
ครับ
มันไม่ได้ลามมาถึงดีวิเศษจนกระทั่งถึงปัจจุบัน
อืม
ที่จะต้องยึดว่าเอ้ยต้องเป็นแบบนี้นะเออ
ต้องเป็นแบบนี้ อะฮะ
ทีนี้ถ้าคุณรักมัน
ครับ
เพราะ อาคุณเคยซื้อแล้วเตี่ยกงคุณเคย ขี่เข้าบรรทุกข้าวสารเลี้ยงตัวมาเพราะผมผมศึกษา ผมไปเมืองน่านไปกระบี่ไปอื่นๆแล้วไปเจออย่างกระบี่เนี่ยผมไปแล้วพอเย็นสัก
ครับ ครับ
ทุ่มกว่าๆผมก็ออกมาเดิน
ครับ
ก็เจอคนจีนแก่ๆแล้วมีจักรยานจอดอยู่คันหนึ่งแล้วก็แกก็ล่อนถ่านอยู่
ครับ ครับ
เออผมก็บอกขออนุญาตขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมมีเวลาไหมเขาบอกมีสิเอาคุยเออหรือมาจากไหนบอกมาจากกรุงเทพเออหรือไม่ไปเหรอนู่นไง คารูโอเกะนู่นอยู่นี่ไอ้ไอ้นั่นเวอะไรแต่อะไรเขาก็ชี้ในสรรพสิ่งที่มันเจริญตามยุคของเขาอะ
ครับ ครับ ครับ
ผมบอกผมไม่ค่อยชอบผมก็อยากจะจะเจอคนที่สูงอายุแล้วอยากคุยด้วย
อือฮึ
บอกจะคุยไปทำไมไม่เห็นมีอะไรเลยก็มีแต่เหนื่อยๆ แล้วถามว่าแปะ ทำไมต้องทำเพราะว่าเขาบอกคนเราต้องหางานทำคือคำพูดที่พวกอะไรอย่างเนี้ย
อือฮึ ครับ
เราจะต้องหาคนที่เขา เขามีประสบการณ์ผ่านมา
ครับ
อย่างที่นี้ผมตอบคำตอบว่าเฮ้ยไม่ต้องมาเช็ดหน้าผม เพราะผมต้องการความร้อน
อะฮะ
สิ่งที่ร้อนเนี่ยมันวิเศษเพราะมันมันกระตุ้นเตือนให้เราอยู่ก็ตรงที่ไม่ได้
อือฮึ
เราต้องเคลื่อนไหว
อือฮึ
ในขณะที่เคลื่อนไหวร่างกายเราก็ก็ก็ ก็บังเกิด
อือฮึ
พลังงาน
ครับ
อะไรอื่นๆที่มันตามมาอีกเยอะ
อือฮึ
เผอิญผมโชคดีที่ทำมาหากินโดยการใช้ ไฟเผาดิน
อือฮึ
ทำเครื่องปั้นดินเผาในอุณหภูมิที่สูง
ครับ
แล้วเราเราก็ใช้มันอย่างชนิดที่สง่างาม
อือฮึ
อย่างศาลหลักเมืองเนี่ยผมเป็นคนทำ ในหลวงรับสั่งไม่ให้ทำบอกว่าจะได้ไม่ต้องทาสีอีก
อืม
เออยักษ์วัดพระแก้วทั้งสิบเอ็ดตนปราสาทพระเทพบิดรพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเจดีย์วัดโพเจดีย์วัดอรุณผมเป็นคนทำทั้งนั้นน่ะ
ครับ
แบงก์เทพสำนักงานใหญ่ผ้าผนังอันใหญ่ๆผมก็เป็นคนทำ
อือฮึ
เออ สิ่งที่เราได้ทำเนี่ยเราผ่านไฟ ผ่านดินผ่านการใช้ทรัพยากรในบ้านเราแล้วเราก็สำแดงสิ่งที่มันเป็นให้คนได้เห็นได้เห็นคุณค่า
อือฮึ อือฮึ
เออเราทำส่งออกมาทั้งหมด ทั่วโลก ไม่ว่าจะที่ไหนๆเราก็ส่งทั้งนั้นแหละที่ที่นั่นมันก็ทำให้เรารู้เราก็เห็น
ครับ ครับ อือฮึ
ปีหนึ่งผมก็ส่งจักรยานไปที่สิงคโปร์
อือฮึ
ปีละหกคันหกคันก็เขาเขาจะมีมีร้านที่ที่เอาไปนั่นต่อ ก็จักรยานรุ่นเก่านั่นแหละก็เอาไปที่ที่สิงคโปร์ปีละหกคันก็ก็ส่งตลอดทั้งทั้งปีทุกปี
ครับ ครับ คุณผู้ชมครับและนี่คือเรื่องราวของบ้านจักรยานนะครับ ซึ่งเป็นบ้านที่มีอะไรนอกเหนือจากจักรยานนั่นเองครับสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบเรื่องราวของการปั่นวันนี้ผมมีอีกหนึ่งเส้นทางมาแนะนำส่วนจะเป็นที่ไหนไปชมกันเลยครับ สำหรับใครครับที่ชื่นชอบการปั่นนะครับเรียกได้ว่าปั่นไปแล้วแล้วก็ไปชื่นชมความงามของธรรมชาติแล้ววันนี้ผมมีอีกหนึ่งเส้นทางที่น่าสนใจมาแนะนำครับวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยทีมนักปั่นของที่นี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้สังเกตว่ามีแต่รุ่นใหญ่กันทั้งนั้นเลยครับส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับกับการนัดกันมารวมตัวกันแล้วก็กับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเราได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานของทางราชการด้วยครับผมสนับสนุนยังไงบ้างครับ
ครับเทศบาลตำบลสันทรายครับได้จัดงบประมาณสนับสนุน ทั้งการจัดทำเส้นทางปั่นจักรยาน แล้วก็จัดโครงการปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ แล้วก็เพื่อการท่องเที่ยว แล้วก็เพื่อไปทำบุญ วัดต่างๆ โชคดีที่ตำบลสันทรายของเรานะครับ มีด้วยกันเก้าวัดนะครับ ก็เราไปทำบุญกับเลขสวยๆครับ วัดเก้าวัดทำบุญเก้าวัดครับ เป็นประจำครับ
คือ คือปั่นจักรยานไปทำบุญเก้าวัดเลย
ครับไปทำบุญเก้าวัดนะครับ ปั่นจักรยานไป
อืม ครับ
ทั้งเป็นกลุ่มทั้งมีทั้งของเด็กและของผู้ใหญ่แล้วก็ ที่สูงอายุก็มีนะครับ
ครับผม
ร่วมกันปั่นจักรยานเพื่อการท่องเที่ยว
ครับ
เพื่อ ศึกษาวัฒนธรรม และก็เพื่อสุขภาพนะครับ
อืมครับ
ก็ทำกิจกรรมนี้เป็นประจำทุกปีครับ
ครับผมทางนี้คือยังไงบ้างครับ
ก็อย่างที่ท่าน ได้พูดเมื่อกี้นะครับในส่วนของเทศบาลได้จัดทำโครงการเกือบทุกปีนะครับในการส่งเสริมในการปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพในด้านให้กับเยาวชนให้กับผู้สูงอายุและก็ประชาชนทั่วไปนะครับแล้วก็ทางเทศบาลยินดีต้อนรับนักปั่นจักรยานทุกภาคนะครับทุกที่ที่เข้ามาอยู่ที่เข้ามาสู่ในพื้นที่ของเรานะครับและเรามีทีมงานนะครับที่จะสร้างความปลอดภัยทางทางถนนให้นะครับโดยเฉพาะในการป้องกัน นักปั่นจักรยาน ที่เรามีทีมงานที่จะ สร้างความปลอดภัยให้
คือคอยดูแลคอยอำนวยความสะดวก
ตลอดคอยดูแลครับอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้นะครับเพราะเรายินดีให้การสนับสนุนทุก
ครับผม อืม
ภาคส่วนอยู่แล้วครับ
ครับผมนะครับนั่นคือในส่วนของภาคราชการนะครับที่สนับสนุนในส่วนของนักปั่นนั่นเองมาดูในส่วนของนักปั่นบ้างขออนุญาตนะครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ้าวอย่างกลุ่มนี้ชื่อกลุ่มว่าอะไรครับ
ชมรมจักรยานลุ่มน้ำฝางบ่อนมันฝางปรีชาฝางครับ
อืม
คือเป็นนัก ปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพและออกกำลังกายเพื่อส่งเสริมนักจักรยานให้ไปแข่ง จักรยานเสือภูเขาทั่วประเทศครับในทีมงานของชมรมจักรยานลุ่มน้ำฝางบ่อนมันฝางนี้ มีนักปั่นที่ติด ทีมชาติไปทั้งเจ็ดคนนะครับ
ครับ
ครับเป็นเยาวชนทั้งสิ้นนะครับที่ได้รับ
อืม
การปั่นจักรยานแล้วได้ เข้าไปปั่นเป็นนักกีฬาจักรยานของทีมชาติ
ครับผม
ครับเพื่อไปแข่งในงานกีฬาต่างๆนะครับ
ครับ อย่างกลุ่มของคุณพี่นี่รวมกลุ่มขึ้นมาได้ยังไงครับ
รวมกลุ่มกันคือกลุ่มนี้ผม ปั่นมาตั้งแต่ปีสามเก้านะครับคือรวมกลุ่มกันตั้งแต่ปีสามเก้ามา
อือฮึ
จนตลอดถึงปัจจุบันนี้นะครับ
ครับผม
ครับ
คือปั่นกันมานานแล้วก่อนที่กระแสการปั่นจักรยานเนี่ยจะมาฮิตด้วยซ้ำไป
ครับผม
ครับผม
คือปั่นมาก่อนแล้วครับ
อืม
คือเพื่อปั่นกันเพื่อสุขภาพนะครับเริ่มตั้งแต่เมื่อปีสามเก้ามาครับ
ครับ ครับ ทำไมถึงชอบที่จะปั่นจักรยานเลือกจักรยานมาเป็นกีฬาฮะ
คือจักรยานนี่ถ้าเราปั่นแล้วมันจะได้ สุขภาพ หลายๆด้านนะทั้งแขนขา และ ทางด้านร่างกายนะครับทางด้านปอดหัวใจแข็งแรงครับ
อืมครับ
ครับต้านต้านภัยจาก โรคภัยไข้เจ็บด้วยครับ
ครับผม เอาอย่างเส้นทางในการปั่นในครั้งนี้ครับ จุดเริ่มต้นเราสตาร์ทที่
เทศบาลเทศบาลตำบลสันทรายมาแวะไหว้พระซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเทศบาลตำบลสันทรายเป็นหนึ่งในเก้าวัดของตำบลสันทรายซึ่งวัดศรีมงคลสันทรายเนี่ยเป็นแหล่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของตำบลสันทรายมีพระนอนไม้สักทองที่ใหญ่ที่สุดนะครับมีรูปเหมือนครูบาศรีวิชัยนะครับแล้วก็ที่สำคัญวัดศรีมงคลสันทรายเนี่ยเป็น
เทศบาลตำบลสันทราย
จุดตั้งศูนย์การเรียนรู้ผู้สูงอายุหรือโรงเรียนผู้สูงอายุของตำบลสันทรายของเรานะครับแล้วก็นมัสการที่วัดสันทรายแล้วก็ใช้เส้นทางจากวัดสันทรายผ่านมาทางบ้านห้วยงูนะครับเข้าสู่พื้นที่ตำบลม่อนปิ่นนะครับแล้วก็เข้ามาสู่พื้นที่ตำบลโป่งน้ำร้อนแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แหล่งสำคัญของอำเภอฝางนะครับ
ครับผม ระยะทางในการปั่นใช้ระยะทางประมาณเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้ปั่นจากเทศบาลมาถึงโป่งน้ำร้อนประมาณยี่สิบกิโลครับ
ยี่สิบ กิโลได้
ยี่สิบกิโลได้ครับ
นะครับ เส้นทางเป็นยังไงบ้างครับ
เส้นทางโดยมากจะผ่านธรรมชาตินะครับมีทุ่งนาและผ่านชุมชนวิถีชีวิตของชาวชุมชนนะครับ
ครับผม แล้วถนนนี่คือเป็นทางตรงธรรมดามีขึ้นเขาลงเนินอะไรไหมฮะ
มีครับมีขึ้นเนินอยู่หลายเนินครับ มีทั้งทางลาดและทางขึ้นเนินครับ
ครับ จุดไหนบ้างครับ ลองเล่ารายละเอียดให้เผื่อนักปั่นที่เขาจะมาปั่นที่นี่เขาจะได้เตรียมตัวถูกครับ ตั้งเอาตั้งแต่เริ่มต้นที่จุดสตาร์ทออกมาเลย
ครับ จุดสตาร์ทจะเป็นทางลาดครับจากเทศบาลตำบลสันทราย มาถึงวัดศรีมงคลจะเป็นทางลาดนะครับแล้วเลี้ยวเข้าห้วยงู เลยมาถึงบ้านห้วยงูในแล้ว เลี้ยวซ้ายจะจะเข้ามาที่ตำบลม่อนปิ่นครับ ทางขึ้นเนินทางหน้าวัดเฉลิมพระเกียรติ
เป็นเนิน
เป็นเนินครับ
ครับผม
เป็นเนินวัดเฉลิมพระเกียรติครับ
ครับ ยากไหมตรงนี้ใช้แรงเยอะไหมฮะตรงนี้
ใช้แรงใช้แรงพอสมควรครับ
อืม
ลงจาก พระธาตุ เฉลิมพระเกียรติแล้วก็มาแวะที่วัดเวียงหวายครับนี่เป็นเส้นทางคือเป็นศิลปะแบบ ไทยใหญ่นะครับ และทางจากวัดเวียงหวายมาก็มีการขึ้นเนินเป็นบางที่นะครับ
อืม
ครับเป็นเป็นบางบางช่วงๆครับ
ครับผม มีระยะที่เราสามารถช่วงไหนที่เราสามารถทำความเร็วได้ไหมฮะทางตรงมีไหม
คือระยะทางตรงมีครับจากสันทรายถึงห้วยงูครับถึงห้วยงูในระยะทางสามกิโลเมตรเป็นทางตรงครับ
ครับช่วงนี้เราสามารถทำความเร็วได้
ครับ ทำความเร็วได้ครับ
อืม
ครับเลยจากห้วยงูเข้ามามาถึง ม่อนปิ่นแล้วจะเป็นทางภูเขาแล้วครับทางขึ้นเนินตลอดครับ
อืม อืม
ทั้งเข้ามาในอุทยาน โป่งน้ำร้อนนะครับ อุทยานข้าวหงปกก็จะมีขึ้นเนินขึ้นมาอีกครับ
ครับผม
ครับ
ครับจนมาจุดจุดสุดสุดสุดท้ายที่นี่
จะมาจบจนที่ ครับผม
นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบริเวณน้ำพุร้อนฝางนะครับ ป้ายนี้นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดมันจะมีน้ำพุบ่อน้ำพุตรงนี้
ครับมีบ่อน้ำพุอยู่ตรงนี้ครับ
นะครับซึ่งบ่อน้ำพุตรงนี้ครับ ก็จะมีน้ำพุที่พุ่งขึ้นมา แต่ว่าไม่ได้พุ่งมาตลอดเวลานะ
ครับเป็นเป็นเป็นระยะเวลา
ครับ
เป็นระยะเวลา
พุ่งขึ้นก็ใช้เวลาประมาณ
สามสิบนาทีขึ้นครั้งหนึ่ง
สามสิบนาที
โดยประมาณ
ขึ้นครั้งหนึ่งแล้วพุ่งขึ้นประมาณสี่ถึงห้านาที
ประมาณครับ ครับ
แล้วก็หยุด
อืม แล้วก็หยุดแล้วก็เดี๋ยวพุ่งขึ้นมา
ครับ
แล้ว
ใหม่
ครับ
พุ่งมาใหม่
นะครับ ไม่รู้ใครไปเปิดก๊อกหรือเปล่า
มา
ไม่มี
ไม่มีครับทั้งกลางวันกลางคืนจะเป็นอย่างนี้ตลอด
นะครับอันนี้คือ เหตุการณ์ธรรมชาติทั้งนั้นเลย
ครับ
นะครับสำหรับใครที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้นะครับ ที่นี่น่าจะเป็นอีกอีกจุดหนึ่งสำหรับนักปั่นที่ชื่นชอบการปั่นแบบสบายๆชื่นชมธรรมชาติ ชื่นชมวิถีชีวิตของผู้คนที่อยู่บริเวณนี้ และที่สำคัญครับเรายังได้รับความมั่นใจความสะดวกสบาย ความปลอดภัยจากทางหน่วยงานราชการด้วยนะครับ จะคอยดูแลได้เลยนะนะครับ ว่าในเรื่องของความปลอดภัยเป็นยังไงอำนวยความสะดวกต่างๆด้วยสำหรับใครที่สนใจอยากจะมาปั่น อยากจะมาร่วมกิจกรรมแบบนี้ทำยังไงครับ ขออนุญาตครับ
สำหรับ ท่านที่สนใจนะครับจะมาเที่ยวเส้นทางธรรมชาติของเทศบาลตำบลสันทรายก็สามารถติดต่อได้ที่เทศบาลตำบลสันทรายนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม แปด แปด สี่ สาม เจ็ด สอง หก นะครับ
ครับผม
ครับ
คือจะมาเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่อะไรแบบนี้มาติดต่อทางเทศบาลได้
ครับ ครับมาเป็นกลุ่มคณะได้เลยครับครับ
มาติดต่อแล้วก็มา ขออำนวยความสะดวกด้านการจราจรนะครับเรามีทีมงานเรามีเจ้าหน้าที่
อือฮึ ครับ
ที่ปฏิบัติงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน งานป้องกันแล้วก็งานกู้ชีพ
ครับ ครับ
นะครับครับที่ร้องขอมาได้ทุกเวลานะครับเรายินดีให้การสนับสนุนครับ
ครับผมสำหรับนักปั่นของเรานะครับ ส่วนใหญ่เราปั่นในช่วงไหนกันบ้างครับ
ถ้าเป็นตอนเย็นก็หลังเลิกงานครับ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ออกทริปยาวก็เช้าเลยครับ
มีทริปยาวด้วย
ครับผม
นะครับทริปยาวนี้จะอยู่ประมาณกี่กิโลครับ
ก็แล้วแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ อยู่ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบโลครับ
โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกัน
ครับผม ครับ
นะครับ แต่ว่านี่เป็นทริปสบายๆประมาณ
ใช่ครับ ก็
สิบ สิบโลโดยประมาณ
ใช่ครับ ครับ
นะครับผมเอาละฮะก็มีหลายๆคนนะครับที่สนใจในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้าวสำหรับนักปั่นท่านนี้ครับ
ครับ ครับผมในฐานะผู้ใหญ่บ้านในความปกครองก็รู้สึกดีใจครับที่ตำบลสันทรายได้เล็งเห็นความสำคัญของการส่งเสริม ปั่นจักรยานในครั้งนี้ซึ่งตอนเย็นทุกครั้งอาจจะมีการรวมกลุ่มของตำบลสันทรายได้ออกปั่นจักรยานกันเป็นรวมกลุ่มตั้งแต่ยี่สิบขึ้นไปก็ถือว่าได้สุขภาพที่แข็งแรงครับ
อืมนะครับสมาชิกก็มีหลากหลายนะครับ ตั้งแต่อายุน้อยๆนะฮะนี่เลยตัวเล็กนะครับ น้อยสุดตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับนี่อายุน้อยสุดในกลุ่มไหม น้อยสุดในกลุ่มนะครับอ้าวผมพี่ถามหน่อยอะในกลุ่มอายุเท่าไหร่ครับตัวเล็กมา อายุสิบเอ็ดปีโอ้โหอายุก็ก็ไม่เด็กแล้วนะ แต่ว่าตัวยังเล็กอยู่ปั่นไปเรื่อยๆลูกเดี๋ยวสูงเองนะครับอายุเยอะที่สุดในกลุ่มของเรา กี่กี่ กี่ปีครับ
หกสิบเจ็ด
คุณพี่หกสิบเจ็ดครับผม คุณพี่ครับ
อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่ครับ
หกสิบเจ็ดครับ
หกสิบเจ็ดเท่ากัน นะครับ ก็ตั้งแต่ สิบ ขวบจนถึง หกสิบเจ็ด เลยทีเดียวนะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับคุณผู้ชมครับและนี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งเส้นทางนะครับสำหรับนักปั่นที่ชื่นชอบในการปั่นแบบชื่นชมธรรมชาติระยะทางก็ใกล้ๆนะครับปั่นไปแล้วได้สัมผัสวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ได้สัมผัสอากาศดีๆและที่สำคัญครับคุณยังได้มีสุขภาพที่ดีอีกด้วยครับสำหรับวันนี้ครับรายการ Bike Guru ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เขาจักรยานแม่ เย้ จักรยานอื่นๆเขาดูแลกันอย่างเราจะเลือกซื้อกันแบบไหน